เสียงซุบซิบดังแว่วทั่วลานวัดในบ่ายของวันนี้ สายตาของชาวบ้านทั้งหมู่บ้านแทบทุกคู่ล้วนจับจ้องไปยังชายหนุ่มรูปร่างสูงใหญ่ ใบหน้าที่คมคายในชุดผ้าพื้นเมืองที่สะอาดเรียบร้อย เขายืนอยู่กลางพิธีอย่างสง่างาม รอยยิ้มของเขานั้นอ่อนโยน แต่ก็แฝงไปด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมนั่นเอง กำนันเผือก ชายหนุ่มจากเมืองกรุงที่เพิ่งได้รับตำแหน่งผู้นำของหมู่บ้านแทนคนเก่าที่เพิ่งวางมือ เขาไม่ได้มีดีแค่หน้าตาเท่านั้น หากแต่ยังพูดจาฉะฉาน มีเสน่ห์ในทุกถ้อยคำ รู้จักวางตัว ทำให้แม้แต่ยายแก่ๆที่มานั่งพัดตัวอยู่ข้างๆ ยังแอบอมยิ้มเมื่อได้ยินเขานั้นกล่าวคำขอบคุณบนเวที สาวๆทั้งหมู่บ้านตั้งแต่รุ่นเล็กจนถึงสาววัยรุ่นใหญ่ ต่างพากันส่งสายตาเป็นประกาย แต่ไม่มีใครจะมั่นใจในตัวเองเท่ากับลำไย ลูกสาวคนเดียวของผู้ใหญ่เกริกเลย ลำไยยืนข้างพ่อในชุดผ้าถุงสีส้มอิฐ ท่อนบนเป็นเสื้อปักลูกไม้เข้ารูป เธอนั้นสวย เด่น และยโสไม่เบา นี่ แกดูนั่นสิ เมื่อกี้กำนันเผือกแอบหันมามองทางฉันด้วยล่ะ ลำไยกระซิบกับเพื่อนสาวที่ยืนอยู่ด้านหลัง น้ำเสียงของเธอนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันว่านะนะ เขาต้องสนใจฉันแน่ๆเลยล่ะ เพื่อนสาวทำหน้าไม่แน่ใจนัก แต่ก็ยิ้มรับคำของลำไยตามมารยาท ใครๆก็รู้ดีว่าลำไยนั้นไม่ใช่คนที่ชอบแพ้ ไม่ว่าจะเรื่องผู้ชายหรือเรื่องอะไรก็ตาม ในขณะเดียวกัน กำนันเผือกยกมือไหว้ผู้ใหญ่บ้านอย่างนอบน้อม ก่อนที่จะปลายตามมาทางกลุ่มหญิงสาวที่ยืนกระจุกกันอยู่ และรอยยิ้มมุมปากก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าที่หล่อเหลา ใครบางคนจับได้ว่าเขานั้นแอบเหลือบมองลำไยอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะหันกลับไปพูดกับพระอาวุโสนั่นเอง และนั่นทำให้หัวใจของลำไยเต้นแรงขึ้นในทันที แสงแดดยามเช้าส่องลงมาเบาๆ พร้อมกับกลิ่นของผักสด เนื้อหมู และควันจากเตาถ่านลอยคลุ้งไปทั่วตลาดสดของหมู่บ้านแห่งนี้ บรรยากาศเต็มไปด้วยความครึกครื้นของพ่อค้าแม่ค้า เสียงพูดคุย เสียงต่อราคา ผสมกับเสียงหัวเราะเป็นระยะระยะ ท่ามกลางเสียงจอแจนั้น กำนันเผือกปรากฏตัวในชุดเสื้อเชิ้ตแขนยาว พับแขนกับกางเกงยีนเข้ารูปสะอาดสะอ้าน เขาเดินยิ้มทักทายแม่ค้าแต่ละแผงอย่างเป็นกันเอง สวัสดีครับ คุณลุงคุณป้า วันนี้ขายดีหรือเปล่าครับ เสียงทักทายของเขานั้นทำให้คนในตลาดหันมามองเป็นตาเดียวกัน แม่ค้าบางคนก็รีบแต่งผมให้เข้าที่ บางคนก็แกล้งยืนปัดฝุ่นแผง ทั้งที่ไม่มีฝุ่นอะไรเลย โอ้ยพ่อกำนันเอ้ย ป้าแชมแม่ค้าขายผักวัยหกสิบกว่า เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงล้อเลียน พ่อคุณมีเมียหรือยังล่ะ ไม่ใช่มาหลอกให้สาวๆหมู่บ้านนี้หัวใจสั่นไหวกันหรอกนะ คำพูดของป้าแช่มทำเอาหลายๆคนนั้นหลุดหัวเราะออกมา เสียงฮือฮาดังขึ้นระลอกหนึ่ง กำนันเผือกหัวเราะด้วยเสียงใส ก่อนที่จะตอบด้วยน้ำเสียงที่อบอุ่นและมั่นใจ โธ่คุณป้าครับ ถ้ามีก็มาแล้วนะสิครับ คำตอบนั้นทำให้สาวๆที่ยืนอยู่แถวนั้นถึงกับยิ้มกว้าง บางคนแกล้งหยิบของผิด บางคนนั้นหน้าแดงอย่างไม่รู้ตัว ทันใดนั้นเสียงเข้มแต่แฝงไปด้วยความเป็นกันเองก็ดังขึ้นจากทางท้ายตลาด ถ้าอย่างนั้นกำนันสนใจใครก็บอกผมมาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะจัดการให้เอง ทุกคนหันไปมองก็เห็นว่าเป็นผู้ใหญ่เกริก เดินเข้ามาพร้อมกับเสียงหัวเราะในลำคอ สีหน้าดูภูมิใจเหมือนกับคนที่กำลังคิดการใหญ่ อ้าวอ้าวพ่อผู้ใหญ่เอ้ย ถ้ากำนันสนใจ เออ นางลำไยของผู้ใหญ่ล่ะ จะยกให้หรือเปล่า ป้าแช่มนั้นถามขึ้นพลางกับพูดแซว ทำเอาคนทั้งตลาดหัวเราะเสียงดัง ผู้ใหญ่เกริกไม่แม้แต่จะลังเล เขานั้นยิ้มกว้างและตอบด้วยน้ำเสียงจริงจังแต่ปนขำ เอายกให้เลย ยกให้เลย คนอย่างกำนันเผือกหายากนะ หล่อขนาดนี้ เสียงหัวเราะสนุกสนานดังก้องทั่วทั้งตลาดสด ในขณะที่สายตาของหลายคู่เริ่มจับจ้องไปยังหญิงสาวคนหนึ่งที่ยืนอยู่ไม่ไกล ลำไยยืนอยู่หลังแผงขายของของแม่ หญิงสาวในชุดกระโปรงลายดอกสีฟ้าก้มหน้าหลบตาสายตาของผู้คน ใบหน้าเธอนั้นแดงปลั่งจนสังเกตได้ ตัวของเธอบิดไปบิดมาเพราะความเขินอายจนเพื่อนข้างๆต้องสะกิดเบาๆ ส่วนกำนันเผือกเขานั้นได้แต่ยิ้มบางๆ แล้วปลายตามามองลำไยอย่างอ่อนโยน สายตานั้นทำเอาหัวใจของหญิงสาวเต้นไม่เป็นจังหวะ ดูเหมือนว่าเช้าวันนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องของตลาด แต่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่ทำให้หัวใจนั้นต้องจดจำไปตลอดชีวิต แสงแดดยามเช้าส่องลงมาในบ้านพักของกำนันเผือก บ้านไม้หลังเล็กแต่สะอาดสะอ้าน ตั้งอยู่ที่ริมคลองหลังวัด เงียบสงบจนได้ยินเสียงนกและเสียงสายลมนั่นเอง เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นที่หน้าบ้าน กำนัน กำนันอยู่ไหมจ๊ะ ฉันลำไยจ้ะ ฉันเอาขนมมาฝากนะจ๊ะ เสียงหวานของลำไยทำให้ชายหนุ่มที่นั่งอยู่กับแฟ้มเอกสารต้องเงยหน้าขึ้น เขาเดินมาเปิดประตูด้วยสีหน้าที่ดูเคร่งเครียดและอ่อนล้า เหมือนกับคนที่กำลังแบกภาระอย่างมากเอาไว้เต็มอก อ๋อ เข้ามาก่อนสิครับ เขาพูดเบาๆ แล้วเปิดทางให้หญิงสาวนั้นก้าวเข้ามาในบ้าน ลำไยถือปิ่นโตไม้ไผ่ไว้แน่น ก่อนที่จะวางลงบนโต๊ะ นิด พี่กำนันเป็นอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เห็นหน้าเครียดเชียว มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่าจ๊ะ เธอถามพร้อมกับจ้องมองเขาอย่างเป็นห่วง กำนันเผือกถอนหายใจเบาๆแล้วส่ายหน้า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ ก็แค่เรื่องงานน่ะ แต่แววตาของเขานั้นกลับลึกซึ้งและหนักแน่นเกินกว่าจะหลอกใครได้ ลำไยนั้นไม่พูดอะไร เธอเพียงแต่เดินเข้าไปใกล้ ก่อนที่จะเอื้อมมือแตะที่ต้นแขนของชายหนุ่มเบาๆ ถ้าอย่างนั้นให้ลำไยช่วยดูแลหัวใจของพี่กำนันเธอนะจ๊ะ เสียงของเธอนั้นนุ่มนวลแต่ก็แฝงไปด้วยแรงปรารถนา กำนันเผือกนิ่งไปเพียงครู่เดียว ก่อนที่จะยื่นมือไปโอบเอวของหญิงสาวเอาไว้ เช้าวันนั้นสายลมพัดผ่านหน้าบ้าน และเสียงเรไรในพุ่มไม้ข้างรั้วก็คล้ายจะเงียบลง จากวันนั้นเป็นต้นมา ลำไยมักจะมาที่บ้านพักของกำนันอยู่บ่อยครั้งในช่วงสาย หรือบางครั้งก็ในช่วงเย็น โดยที่ไม่สนใจสายตาของใครเลย เธอนั้นแต่งตัวสวยทุกวัน พูดจาอ่อนหวานกับชาวบ้าน และในขณะเดียวกันก็เริ่มป่าวประกาศกับคนทั้งตลาดและลานวัด นี่ทุกคน ฉันจะบอกอะไรให้นะ ถือซะว่าเอาบุญ ใครคิดจะมาแย่งกำนันเผือกไปจากฉัน ฉันไม่ปล่อยไว้แน่ คำพูดนั้นแม้จะพูดพร้อมกับรอยยิ้ม แต่ทุกคนในหมู่บ้านนั้นก็รู้ดีว่าลำไยนั้นเอาจริง ในเช้าวันนั้น ลานวัดหลังตลาดสดกลับเต็มไปด้วยเสียงซุบซิบนินทาหนักกว่าทุกวัน กลุ่มแม่ค้ารวมตัวกันใต้ต้นไม้ใหญ่ ปากก็ตำขนม ใจก็ตำคน นี่นางลำไยมันป่าวประกาศไปทั่วว่ากำลังคบกับกำนัน แต่เอ๊ะ กำนันเผือกเคยพูดสักคำไหมว่าคบหากับมันน่ะ ป้าคนหนึ่งเริ่มวงสนทนา ใช่เลยจ้ะ ฉันไม่เคยได้ยินจากปากกำนันเลยสักคำ แล้วนี่ก็หลายอาทิตย์ละ กำนันไม่เห็นจะไปสู่ขออะไรมัน หรือว่าหรือว่า กำนันจะให้นางลำไยเป็นเมียเก็บหรือเปล่าเนี่ย อีกคนเสริมเสียงกระซิบกระซาบ อ้าว แล้วผู้ใหญ่เกริกจะอยู่เฉยอย่างนั้นเหรอ ลูกสาวตัวเองถูกชาวบ้านเมากันไปทั่วแบบนี้ คนสุดท้ายกระซิบพลางกับมองซ้ายมองขวา ไม่ทันที่จะขาดคำ เสียงกระแอมหนักๆก็ดังขึ้น <coughs> นี่พวกเองว่างมากหรือยังไง ถึงได้เอาเรื่องในบ้านข้าไปนั่งนินทากันไม่เลิก ผู้ใหญ่เกริกเดินผ่านมาพอดี แววตาที่ดุดันและโกรธเกรี้ยวอย่างเห็นได้ชัด กลุ่มแม่ค้าเงียบกริบเหมือนถูกตบปากด้วยสายตา ก่อนที่ผู้ใหญ่นั้นจะหมุนตัวกลับไปบ้านอย่างไม่พูดพร่ำทำเพลง เสียงตวาดนั้นดังขึ้นในบ้านของผู้ใหญ่ไม่กี่นาทีหลังจากนั้น ลำไย นางลำไย เอ็งมานี่เดี๋ยวนี้ หญิงสาวเดินหน้าหงิกหน้างอเข้ามาหาผู้เป็นพ่อ ก่อนที่จะยกมือไหว้พ่ออย่างไม่สบอารมณ์มากนัก เอ็งรู้หรือเปล่าเนี่ยว่าพวกแม่ค้าที่ตลาดมันพูดกันไปทั่วว่าเอ็งน่ะพูดอยู่ฝ่ายเดียว กำนันไม่ได้คิดอะไรกับเอ็งเลย โธ่พ่อ นี่พ่อจะอะไรกันนักกันหนา กำนันไม่พูด ฉันก็พูดแล้วนี่ไง แล้วพี่กำนันก็เคย เคยกับฉันแล้ว พ่อจะให้ฉันหน้าแหกหรือยังไง ผู้ใหญ่เกริกนิ่งไปชั่วครู่ ก่อนที่จะถอนหายใจยาว เฮ้ย นี่เอ็งแน่ใจเหรอ ว่ากำนันคิดเหมือนเอ็งน่ะ ลำไยนั้นกำหมัดแน่น สีหน้าเต็มไปด้วยความขุ่นเคือง โอ้ยพ่อ ฉันจะไปคุยกับพี่กำนันเอง ยังไงเขาก็ต้องฟังฉัน พ่อเชื่อสิ เขาไม่ยอมให้ใครมาดูถูกฉันแบบนี้หรอก เช้าวันถัดมา ลำไยเดินเข้าบ้านพักของกำนันเผือก โดยที่ไม่ได้เคาะประตู กำนันนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงาน เขาดูอิดโรยเหมือนกับมีเรื่องในใจ พี่จ๊ะ พี่กำนัน ฉันอยากถามให้ชัดๆ ว่าพี่น่ะ คิดยังไงกับฉันกันแน่ กำนันเผือกเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่จะพูดด้วยเสียงเรียบ อะไรกันลำไย พี่กำลังทำงานอยู่ ยังไม่ถึงเวลาพูดเรื่องนั้นหรอก เพียงแค่นั้น ลำไยก็น่าเปลี่ยนสีในทันที อะอะไรกันพี่ ยังไม่ถึงเวลา แล้วที่ผ่านมาละจ้าพี่ หรือพี่กำนันแค่เล่นๆกับฉันอย่างนั้นหรอ กำนันไม่ตอบคำถามนั้น เขาเพียงตลบตาและพูดขึ้นอีกประโยค ช่วงนี้พี่ต้องกลับเมืองกรุงอยู่บ่อยหน่อย มีเรื่องที่จะต้องจัดการน่ะ ถ้างั้นพี่ให้ฉันไปด้วยได้ไหมจ๊ะ ฉันจะไม่รบกวนพี่เลยนะ คำขอนั้นทำให้กำนันหันกลับมาด้วยสายตาที่นิ่งสนิท ลำไย พี่ไปทำงาน ลำไยจะตามไปทำไม น้ำเสียงของเขานั้นทำเอาลำไยนั้นถึงกับชะงัก ก่อนที่เธอจะยิ้มกลบเกลื่อน และพูดขึ้นมาเบาๆเพื่อเอาใจเขา ข- ขอโทษจ้ะพี่ ฉัน ฉันไม่ไปหรอกจ้ะ ฉันไม่ควรพูดแบบนั้นเลย เธอก้มหน้าลงอย่างอดกลั้น แต่น้ำตาแห่งความเจ็บแปลบเริ่มซึมออกมาข้างใน และเธอก็รู้ดีว่าความรักที่เธอคิดว่าครอบครองได้ อาจไม่ใช่ความจริงเลยสักนิด เช้ามืดวันนั้น หมอกบางลอยเหนือถนนหน้าโรงเรียน ชาวบ้านบางส่วนเริ่มออกมาจับจ่ายกับตลาดเช้าข้างวัด ท่ามกลางเสียงไก่ขันและรถกระบะขนผักผ่าน ที่ป้ายรถประจำทาง ข้างทาง กำนันเผือกยืนอยู่ในเสื้อแจ็คเก็ตลำลองและกางเกงขายาว เขานั้นก้มมองนาฬิกาข้อมืออยู่บ่อยครั้ง ก่อนที่จะยิ้มเล็กๆ เมื่อลงจากรถสองแถวมา คือหญิงสาวคนหนึ่งในชุดที่เรียบหรูดูแพง ใบหน้าที่เข้มเฉียบ ผมยาวรวบเรียบตึง ท่าทางแสดงออกว่าเป็นคนเมืองกรุงเต็มตัว ใบตอง เดินทางเหนื่อยไหมล่ะ กำนันเผือกรับกระเป๋าจากหญิงสาวมาถือด้วยตนเอง หญิงสาวชื่อใบตองไม่ได้ตอบในทันที เพียงแต่ขมวดคิ้วและถอนหายใจเหมือนไม่พอใจ นี่อะไรกันนะพี่ ทำไมที่ทำงานของพี่มันถึงได้บ้านนอกอะไรแบบนี้ กำนันเพียงแต่ยิ้มเจือนๆไม่ตอบโต้ หญิงสาวจึงเดินนำไปโดยไม่สนใจสายตาของชาวบ้านที่จับจ้อง แต่ชาวบ้านนั้นกลับไม่ปล่อยให้ภาพนั้นผ่านไปเฉยๆ เอาเอาเอาเอ็งดูนั่นสิ นั่นใครน่ะ กำนันถือกระเป๋าให้หญิงสาวคนนั้น เอ๊ะ นั่นใครน่ะ นี่หล่อนดูไม่ใช่คนบ้านเราแน่นอน ท่าทางเหมือนจะมาจากเมืองกรุงเลยนะจ๊ะ นี่ แล้ว แล้วนางลำไย มันจะเอายังไงล่ะเนี่ย ข่าวลือแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็ว ยิ่งกว่าไฟลามทุ่ง และแน่นอนว่าถึงหูลำไยในเวลาไม่นาน หน้าบ้านพักของกำนันเผือก ลำไยเดินกระแทกเท้าเข้ามา ใบหน้าแดงจัดด้วยความโกรธและเจ็บใจ ปลายผมสั่นกระเพื่อมตามแรงเดินของเธอ เมื่อผลักประตูบ้านพักเข้าไป ลำไยก็เจอกับหญิงสาวหน้าตาคมเข้ม ยืนอยู่กลางบ้าน นี่ นางนี่ใช่ไหม ที่มาแย่งพี่กำนันไปจากฉัน นางนี่ใช่ไหมพี่ ที่พี่ต้องกลับเมืองกรุงอยู่บ่อยๆนะ ลำไยนั้นตะโกนลั่น และเงื้อมือจะตบเต็มแรงทันที แต่ก่อนที่ฝ่ามือนั้นจะตกถึงแก้มของใบตอง ใบตองยกมือขึ้นตบกลับก่อน หน้าของลำไยหันตามแรงอย่างไม่ทันตั้งตัว นี่ คิดว่าฉันจะยืนให้ตบฟรีๆอย่างนั้นหรอ ใบตองนั้นพูดเสียงเรียบ แต่แววตานั้นเฉียบคม ลำไยตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะตะโกนลั่น แก แกมันก็แค่เมียน้อย ฉันบอกไว้เลยนะ อย่ามายั่วผู้ชายบ้านฉัน หรือคิดว่าไม่มีใครเอาหรือยังไงอยู่ที่เมืองกรุงน่ะ ถึงกลับต้องมายั่วพี่กำนันของฉันถึงหมู่บ้านนี้เลยอย่างนั้นหรอ ใบตองนั้นยกคิ้วขึ้น หัวเราะเยาะในลำคออย่างเย็นชา ฉันน่ะหรอ ฉันเป็นใครมันไม่สำคัญหรอก แต่เธอน่ะแน่ใจหรอ ว่าพี่เผือกอยากมีเธออยู่ในชีวิตจริงๆน่ะ คำพูดนั้นแทงใจลำไยอย่างจัง เธอจ้องหญิงสาวตรงหน้าด้วยสายตาที่เคียดแค้น น้ำตาคลอด้วยความอับอายและเสียหน้า ก่อนที่เธอจะหันหลังออกจากบ้านอย่างรวดเร็ว เสียงร้องไห้ปะปนกับคำสบถยังคงหลุดออกมาเป็นระยะ เสียงรองเท้ากระแทกพื้นไม้ ดังก้องในบ้านพักเล็กๆ ลำไยในชุดเดรสสีสดหน้าแดงก่ำด้วยความโกรธ เธอหันหลังกลับเข้ามาในบ้านอีกครั้ง เธอเงื้อมือสูง เตรียมที่จะตบหน้าหญิงสาวจากเมืองกรุงที่ยืนอย่างนิ่งเฉยอยู่ตรงหน้า แต่ก่อนที่ฝ่ามือนั้นจะได้ระบายอารมณ์ นี่หยุดเดี๋ยวนี้นะลำไย ทำอะไรของเธอน่ะ เสียงตวาดดังลั่น ก่อนที่กำนันเผือกจะพุ่งมาคว้ามือของเธอไว้แน่น ลำไยสะบัดมือออกเต็มแรง ดวงตาแดงก่ำ นี่พี่ พี่กำนัน พี่ทำแบบนี้กับฉันได้ยังไง หลอกให้ฉันคิดว่ารัก แล้วกลับมาควงอีนางเมียน้อยนี่จากเมืองกรุงแบบนี้อย่างนั้นหรอ เธอชี้หน้าด่าทอใบตองด้วยความเกรี้ยวกราด เสียงสั่นทั้งจากความโกรธและความเจ็บปวด กำนันเผือกนั้นหายใจแรง สีหน้าของเขาไม่ใช่แค่ผิดหวัง แต่คือความเหนื่อยล้าจากการเก็บเรื่องทุกอย่างไว้เงียบมานาน นี่ หยุดพูดจาแบบนี้ได้ไหมลำไย ช่วยเกรงใจพี่บ้าง นี่ดูรอบๆก่อนเถอะ ชาวบ้านยืนฟังเต็มไปหมดแล้ว เสียงซุบซิบของผู้คนเริ่มดังขึ้นรอบๆบ้านพัก บางคนยกมือป้องปาก บางก็ส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ กำนันหันไปมองหญิงสาวที่ยืนอยู่ข้างๆ ก่อนที่จะพูดชัดถ้อยชัดคำ นี่ใบตอง น้องสาวแท้ๆของพี่เอง เสียงนั้นทำให้ลำไยและชาวบ้านนั้นเงียบกริบ ลำไยได้แต่ยืนอึ้ง แข็งทื่อเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางใจ สีหน้าของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นซีดเผือด ถ้าลำไยจะเป็นคนที่ตัดสินคนจากอารมณ์ และพร้อมทำร้ายใครก็ได้แบบนี้ เราก็คงไปกันไม่รอดหรอกนะลำไย จบกันแค่นี้เถอะ คำพูดของกำนันเปรียบเสมือนคำตัดสินสุดท้ายที่กระแทกหัวใจของเธอจนแหลกละเอียด ใบตองที่ยืนอยู่ข้างๆ เหลือบตามองพี่ชายก่อนที่จะพูดด้วยเสียงเรียบๆ นี่ พี่เผือก เก็บของเสร็จแล้วใช่ไหม กลับกันได้แล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่พี่ต้องอยู่ที่นี่แล้วนี่นะ ลำไยนั้นยืนนิ่ง ไม่มีน้ำตา แต่ภายในใจนั้นกลับว่างเปล่า เธอมองตามร่างของกำนันเผือกที่เดินจากไปพร้อมกับน้องสาว ก่อนที่จะรู้ตัวว่าเธอนั้นถูกทิ้งอย่างสมบูรณ์ เสียงของชาวบ้านที่เริ่มซุบซิบนินทาอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีใครอยู่ข้างเธออีกแล้ว เธอนั้นได้แต่ยืนอยู่คนเดียว ท่ามกลางคำตราหน้าของคนทั้งหมู่บ้าน